เทปนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดในประวัติศาสตร์ยุคปัจจุบัน นะ ต่อจาก สงครามเย็นนะ คือ World War Two เนี่ยมันจบ หนึ่งเก้าสี่ห้า ใช่ไหมหลังจากหนึ่งเก้าสี่ห้า ก็เข้าสู่ยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นยุคปัจจุบันก็คือศตวรรษที่ ยี่สิบ จนมาถึงปัจจุบันก็คือปัจจุบันมันศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะ Cold War มันจบ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง Cold War นี่อยู่ในยุคปัจจุบันใช่ไหม เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ยุค โลกร่วมสมัยคือยุคปัจจุบันก็คือจะพูดถึงเมนหลักก็คือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เอง ซึ่งก็เพิ่งเริ่มมาได้ไม่กี่ปีนะ นี้มัน สองพัน สิบสาม ก็จะมีเรื่องใหญ่ๆ คือการขัดแย้งทางศาสนา terrorism การก่อการร้ายนะ เหตุการณ์ nine one one นะ ซึ่งเกิดในปี สองพันหนึ่ง ขึ้นศตวรรษมาก็พอดีเลย สองพันหนึ่ง หรือประเทศไทยก็ สองห้าสี่สี่ นะ การปฏิวัติโลกอาหรับ เรื่องแรกก่อนนะ ในยุค คริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มีการขัดแย้งกันศาสนาในหลายประเทศด้วยนะ อย่างเช่นในศรีลังกาเนี่ยก็มีศาสนาของเขาภายใน สิงหลกับทมิฬ ในอินเดียก็ไม่ใช่ไม่ขัดแย้ง ก็จะเป็นเรื่องของฮินดู อิน อินเดียเนี่ยเป็นฮินดู ฮิน ฮินดูเป็นส่วนใหญ่ ขัดแย้งกับใคร ขัดแย้งกับปากีสถาน นะ เพราะปากีสถานนี่เป็นอิสลาม อินโดนีเซียก็ ก็จะคริสต์กับอิสลาม ฟิลิปปินส์ก็คริสต์กับอิสลาม ชอบทะเลาะกัน ส่วนอังกฤษกับไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเป็น คริสต์ทั้งคู่ แต่คนละนิกายก็ยังทะเลาะกันนะ อังกฤษเป็นโปรเตสแตนต์ แล้วก็ ไม่โทษ อังกฤษเป็นตัวโปรเตสแตนต์ และไอร์แลนด์เหนือเป็นคาทอลิก อังกฤษก็พยายามจะให้ไอร์แลนด์เหนือมานับถือโปรเตสแตนต์นะ ส่วนไอร์แลนด์เหนือก็ไม่ ไม่สร้าง ตั้งองค์กรใต้ดินชื่อ ไอ อาร์ เอ ชอบไปก่อวินาศกรรมตรงโน้นตรงนี้เนี่ย นะ เรื่องที่สองคือเรื่อง terrorism ก็คือเรื่องการก่อการร้ายในยุคของคริสตศตวรรษนี้ นะ อ่า อันนี้อะไร อ๋อ ศตวรรษที่สิบเก้าเป็นยุค ถ้าเราจะเทียบถึงก็เป็นยุคที่ล่าอาณานิคม หนึ่งพัน เขาที่คศหนึ่งแปดกว่าๆเนี่ย ล่าอาณานิคม คริสตศตวรรษที่ยี่สิบ เป็นยุคของสงครามโลกสงครามเย็นใช่ไหม คริสตศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด เป็นยุคของการก่อการร้าย คำนี้เนี่ยตรงข้ามกับคำว่าอาชญากรข้ามชาติ อันนี้ไม่เหมือนกัน ไอ้พวกอาชญากรข้ามชาติเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อหวังเงินเป็นหลัก ไปปฏิบัติการในประเทศอื่น แต่หวังเงินเป็นหลัก แต่ผู้ก่อการร้ายเนี่ยไม่ใช่ ไม่ได้หวังเรื่องเงิน หวังเรื่องอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง มีอุดมการณ์นะ ต้องให้คิดเห็นเหมือนเรา ต้องการให้เปลี่ยนแปลงการเมือง เปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ เปลี่ยนแปลงสังคม เป็นให้คนอื่นมาเชื่อเหมือนที่พวกนี้เขาเชื่อ นั้นก็คนละจุดมุ่งหมายกับคำว่าอาชญากรข้ามชาตินะ เหตุการณ์ในยุคนี้เนี่ยมีหลายแห่งแต่แห่งที่แรงที่สุด จุดเป็นจุดเริ่มต้นคือ สิบเอ็ด กันยา nine one one ก็คือเดือนเก้าวันที่สิบเอ็ดนะ สองพันหนึ่ง ที่ระเบิด World Trade Center สองตึกคู่เนี่ยนะ ตึกแฝดที่ นิวยอร์กนะ แล้วหลังจากเกิดเรื่องอันนั้นน่ะก็ไม่ได้ว่าโลกสงบนะ มีตามมาเรื่อยๆเลย ในปี สองพันสอง ก็มีระเบิดที่บาหลี สองพันสี่ ระเบิดรถไฟที่สเปน สองพันห้า เกิดสงครามในอัฟกานิสถาน แล้วก็ต่อด้วยสงครามยึดอิรัก เห็นไหม เป็นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี่เป็นยุคก่อการร้ายจริงๆ มองดูแล้วโลกเนี่ยมันเหมือนกับมีสองพวกนะ พวกแรกคือพวกอเมริกากับพันธมิตร อีกพวกหนึ่งก็คล้ายๆจะเป็นโลกอิสลามหัวรุนแรงหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้ที่มันก่อการร้ายกันทุกวันนี้ คล้ายๆมองแล้วโลกทั้งใบเนี่ยประกอบไปด้วยสองพวกนี้นะ จริงๆแล้วอเมริกาเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีนะกับเพื่อน แล้วก็บอกว่าคนที่ไม่ใช่คนที่มาก่อการร้ายน่าจะเป็นอิสลามหัวรุนแรง พวกอัลเคดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งบินลาเดน อิสลามหัวรุนแรงเนี่ยอเมริกาหมายหัวใครบ้าง หมายหัวคิวบา อิหร่าน ลิเบีย เกาหลีเหนือ อัฟกานิสถาน ซูดาน ซีเรีย หมายหัวไว้หลายประเทศ แต่ที่กลัวอเมริกานี่กลัวเกาหลีเหนือ เพราะว่าที่จะตั้งขีปนาวุธ แต่อัฟกานิสถานนี่ตกลงไปบุกเข้าไปแล้วก็ไปฆ่าบินลาเดนในอัฟกานิสถานเรียบร้อยไปแล้วนะคะ อิรักก็ยึดไปเรียบร้อยแล้วนะ เหตุการณ์ในวันวันเนี่ย ช่วงนั้นมันเกิดเพราะว่าชาวอาหรับมีความรู้สึกว่าทำไมถึงเกิดในวันวัน เกิดเพราะว่าชาวอาหรับมีความรู้สึกว่าอเมริกาเนี่ยคุกคามโลก โลกอาหรับ อย่างเช่น อเมริกาไปให้การสนับสนุนอิสราเอล ให้ยึดปาเลสไตน์ อิสราเอลนี่เป็นพวกยิวนะ ให้ยึดดินแดนปาเลสไตน์ ซึ่งอยู่ในดินแดนของพวกอาหรับเขา ใช่ไหม เขาอาหรับรู้สึกอเมริกานี่แหมมา back อีกพวกหนึ่ง นั้นก็มีความโกรธแค้นกันลึกๆ จนในที่สุดแล้วก็ไประเบิดบ้อมตึก World Trade เกิดเป็นจุดตั้งต้นของไอเหตุการณ์ก่อการร้ายโลกนะ เอาเครื่องบินไปชนตึก World Trade Center ไปชนเพนตากอน ทำไมถึงเลือกสองอันนี้ เพราะเขาคิดว่าเพนตากอนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ วันนี้เป็นกระทรวงกลาโหมใช่ไหม เพราะอเมริกาเนี่ยชอบตั้งตัวเองเป็นเจ้าพ่อเป็นแบบเป็นตำรวจโลก แล้วก็ชน World Trade เพราะเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์เศรษฐกิจ หัวข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการปฏิวัติในโลกอาหรับเอง Arab Uprising นะ เกิดเนื่องจากว่าในโลกของอาหรับเนี่ยผู้นำมักจะเป็นผู้นำเป็นทหารแล้วก็ปกครองมา ยี่สิบ ปีบ้าง สามสิบ ปีบ้าง สี่สิบ ปีบ้างแบบเผด็จการเลย ส่วนประชาชนก็จนเอาจนเอานะ มีการฉ้อราษฎร์บังหลวงตกงาน แต่ผู้นำเนี่ยร่ำรวยสุขสบายนะ เพราะฉะนั้นประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมา พวกนี้เป็นพลังบริสุทธิ์ทั้งสิ้น ไม่ได้มีการ ไม่ได้มีพวกประเทศ ใครมาหนุนหลัง ไม่ได้มีอเมริกา ไม่ได้มีใครมาหนุนหลังเลยนะ เป็นเพราะประชาชนมันลุกฮือเนื่องจากยากจนมาก แล้วต้องการจะบอกไม่เอาแล้วผู้นำอย่างนี้ไม่เอาละ แล้วก็เป็นยุคที่ ไอ ที เจริญ เพราะนั้นมีข่าวมีการปลุกม็อบกันโดยส่งทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ ประเทศแรกเลยที่มีการ Arab Uprising ก็คือประเทศตูนิเซียนะ อันนี้เกิดปฏิวัติดอกมะลิ เพราะว่าตูนิเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ประจำประเทศ เหมือนของเราใช้ดอกคูณน่ะ นี่เขาก็ใช้ดอกมะลิ ก็เลยเรียกว่า Jasmine Revolution ในอังกฤษก็เคยมีปฏิวัติดอกกุหลาบงานหนึ่งนะ เป็นสงครามของตระกูลสองตระกูลในอังกฤษที่ของราชวงศ์สองราชวงศ์ที่ใช้ใช้ดอกกุหลาบแดงกับดอกกุหลาบขาว เป็นสัญลักษณ์ของประจำตระกูลก็ทะเลาะกันในสงครามดอกกุหลาบ อันนี้เป็นปฏิวัติดอกมะลินะ หลังจากนั้นก็มีประเทศอื่นตามบ้างนะ ประเทศอียิปต์ประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมา แต่นี่ไม่มีชื่อละ สามารถขับไล่ประธานาธิบดีมูบารักออกไปได้ ลิเบียขับไล่กาดาฟีออกไปได้ แล้วก็ซีเรียด้วยนะ ก็เริ่มตามๆกัน อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าประชาชนเนี่ยต้องการการเมืองแบบประชาธิปไตย แล้วก็เริ่มสะท้อนให้เห็นว่าโลกทัศน์ของชาวอาหรับเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ได้โดนครอบอีกแล้วนะ แต่การผลของการสู้รบในโลกอาหรับก็มีผลต่อโลกประเทศอื่นๆ ก็คือทำให้ราคาน้ำมันมันแพงขึ้นอ่ะ อันนี้จะให้ดูว่าประเทศโลกอาหรับที่ปฏิวัติมันอยู่ตรงไหนนะ อันนี้เป็นประเทศไทย อินเดียนะ นี่ไซนาอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่คาบสมุทรอาหรับนะ ตูนิเซียจุดเริ่มต้นอยู่ในแอฟริกาอยู่ตรงนี้ ตูนิเซียนะ ที่มีอีกก็คือมีอียิปต์ อันนี้ก็เป็นลิเบียนะ เริ่มจากตูนิเซีย อียิปต์ ลิเบีย แล้วตอนนี้ก็ลามไปซีเรียแหละนะ ส่วนอัฟกานิสถานที่ที่อเมริกาไปไปจับบินลาเดนได้ก็อยู่ตรงนี้ อัฟกานิสถาน นี่เป็นอินเดีย มาที่ทะเลาะกับปากีสถานระหว่าง อันนี้เป็นฮินดู นี่เป็นมุสลิม นั่นก็คือแถวโลกโลกอาหรับตรงเนี้ยเริ่มเริ่มที่จะมีการปฏิวัติ โอเค ก็จบยุคปัจจุบัน ต่อไปก็จะทำลองทำข้อสอบดูนะ